เราจะร่วมกันลงชื่อคัดค้านกาสิโนถูกกฎหมายรวบรวมรายชื่อนั้นส่งให้นายกให้ครม.นั้นภายในวันที่เจ็ดประมาณ สิบนาฬิกาก็ระดมมวลของพี่น้องผู้เห็นประโยชน์ของประเทศชาติก็มาร่วมกันต้านคัดค้านกาสิโนถูกกฎหมายกันก็ขอให้พี่น้องมากันให้มากนะระดมมวลชนมากันให้มากเท่าที่จะเป็นไปได้นะท่านใดจัดสรรองค์ประกอบได้นะวันเวลาดังกล่าวนะขอให้ได้มาล้อมรวมพลังกันท่านใดมาไม่ได้ก็ส่งรายชื่อแล้วก็ลายเซ็นมานะลายมือชื่อมาได้นะครับส่งมาที่เราเราจะรวบรวมแล้วก็นำเสนอให้นายกรัฐมนตรีแล้วก็ทางคณะรัฐมนตรีนำไปพิจารณาเสียงของประชาชนนี่คือการลงคะแนนเสียงนี่คือการลงคะแนนเสียงว่าไม่เอาคาสิโนถูกกฎหมายท่านใดที่จะไม่เอาคาสิโนถูกกฎหมายก็ร่วมลงคะแนนเสียงกันโดยหน่วยของกองทัพธรรมคปทสปปสและเครือข่ายคนดีทั่วประเทศก็ขอเชิญพี่น้องนะมาร่วมรวมพลังกันแสดงความคิดเห็นมีได้หลายลักษณะนะที่เราจะรวบรวมตรงเสนอไปที่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีลงชื่อคัดค้านคาสิโนถูกกฎหมายหนึ่งแสดงความเห็นทางออนไลน์นะมีแสดงความคิดเห็นไปได้ที่ Facebook ดรชิตตะวันชนะกุลไปที่ Facebook ดรชิตตะวันชนะกุลก็แสดงความคิดเห็นตรงนั้นได้ นะก็มีเว็บของพรรคสมาธิปไตยก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ประเด็นที่สองในทางออฟไลน์ลงลายมือชื่อในเอกสารแบบฟอร์มประเด็นที่หนึ่งก็นี่นะ Facebook ของดรชิตตะวันนะเข้าไปได้มี ให้แสดงความคิดเห็นได้ก็เข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นคัดค้านคาสิโนกันได้อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นของพรรคสัมมาธิปไตยก็จะมีจุดที่ให้พี่น้องแสดงความคิดเห็นคัดค้านอีกวิธีหนึ่งคือทำได้หลายวิธีเราจะรวบรวมทุกวิธีนั่นแหละนะนำเสนอ นะครับอีกอันหนึ่งนั้นให้พี่น้องร่วมลงชื่อคัดค้านคาสิโนถูกกฎหมายโดยกรอกคำนำหน้าชื่อนามสกุลจังหวัดที่อยู่ปัจจุบันและลายมือชื่อในเอกสารแล้วรวบรวมเอกสารนำส่งภายในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่เว็บไซต์บุญนิยม ดอท เน็ต หมอเขียว ดอท เน็ต แล้วก็พรรคสัมมาธิปไตยได้ สาม จุดนะครับสามารถ ดาวน์โหลดแบบฟอร์มที่จะลงลายมือชื่อได้นะครับ แล้วก็ส่งมาให้ทันภายในวันที่เจ็ดนะก็จะมีแบบฟอร์มลำดับที่นี่ไม่ต้องลงก็ได้นะครับให้เจ้าหน้าที่ช่วยลงให้ลำดับที่ไม่ลงก็ได้จะมีคำนำหน้านายนางนางสาวต่างๆก็ว่าไปชื่อตัวบรรจงนามสกุลตัวบรรจงแล้วที่อยู่ปัจจุบันคือปัจจุบันอยู่จังหวัดไหนคือตัวตนจริงๆอะนะอยู่จังหวัดไหนก็เขียนจังหวัดที่เราอยู่นั่นแหละนะครับเขียนจังหวัดที่ท่านอยู่แล้วก็ลายมือชื่อนะครับอันนี้ก็รวบรวมโดยกองทัพธรรมคปทสปปสและเครือข่ายคนดีทั่วประเทศนะครับ พี่น้องส่งเอกสารมาได้ที่ดินแสงธรรมกล้าจนดินแสงธรรมกล้าจนโต๊ะกองอำนวยการกองทัพธรรม เชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์อนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ถนนพิษณุโลก แขวงสวนจิตรลดาเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ พี่น้องก็สามารถส่งเอกสารมาได้ตามเนื้อหานี้เดี๋ยวอ่านทวนอีกครั้งหนึ่งนะตามรายละเอียดดังที่ได้กล่าวมานี้ก็ส่งเอกสารมาได้ที่ดินแสงธรรมกล้าจนโต๊ะกองอำนวยการกองทัพธรรม เชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์อนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ถนนพิษณุโลกแขวงสวนจิตรลดาเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เราก็จะระดมความคิดเห็นของประชาชนระดมพลังของประชาชนคนดีที่เห็นว่าคาสิโนถูกกฎหมายหรือการพนันถูกกฎหมายนั้นมันเป็นสิ่งเลวร้ายเป็นสิ่งเลวร้ายที่จะนำผลเสียมาสู่สังคมประเทศชาติมาสู่ชีวิตแต่ละชีวิตเราก็ช่วยกันต้านนะช่วยกันต่อต้านช่วยกันคัดค้านเราช่วยกันต่อต้านช่วยกันคัดค้านคาสิโนการที่พี่น้องร่วมกันลงชื่อมากเท่าใดเท่าใด ก็เป็นการ ลงคะแนนเสียง ของพี่น้องมากเท่านั้นเท่านั้นแต่ละท่านก็สามารถที่จะลงคะแนนเสียงของตัวเองว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะท่านใดที่ไม่เห็นด้วยก็ช่วยกันใช้สิทธิ์ใช้เสียงลงคะแนนเสียงของเราทำหน้าที่ของประชาชนคนดีนะเราทำหน้าที่ที่จะสื่อสารให้ทางภาครัฐที่ตอนนี้พยายามอย่างเร่งด่วนเลยที่จะทำ คาสิโนหรือการพนันเนี่ยให้มันถูกกฎหมายเขามองว่ามันเป็นประโยชน์แต่ก็ไม่รู้เป็นประโยชน์กับใครนะเขามองว่ามันเป็นประโยชน์มากมันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแหม เร่งรัดพัฒนาเลยนะ เขาก็เร่งรัดพัฒนาเต็มที่เลยทำหนังสือด่วนที่สุดเลยไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในขณะที่เราก็เห็นว่ามันเลวร้ายที่สุดเราก็ด่วนที่สุดเลยเหมือนกันเราก็ทำหนังสือด่วนที่สุดเลยเหมือนกันใช่ไหมถึงประชาชนคนไทยทุกคนใช่ไหม เราก็ทำหนังสือด่วนที่สุดเหมือนกันและสื่อสารไปด่วนที่สุดเหมือนกัน ถึงประชาชนคนดีทั้งหลาย ที่เห็นว่าการพนันถูกกฎหมายคาสิโนหรือการพนันถูกกฎหมายมันจะเป็นสิ่งเลวร้ายต่อสังคมประเทศชาติของไทยเราก็ช่วยกันคัดค้านด่วนที่สุดเหมือนกันตอนนี้ด่วนที่สุดสองด้านนะ ด้านหนึ่งก็ด้านทำคาสิโนถูกกฎหมายคาสิโนการพนันถูกกฎหมายด้านรัฐสภาเขาก็เร่งรัดเต็มที่เลยที่จะทำความชั่วให้เร็วที่สุดเขาก็เร่งรัดให้ชั่วให้เร็วที่สุดทำความชั่วทำความพินาศชิบหายให้กับสังคมให้ด่วนที่สุดเร็วที่สุดในขณะที่เราประชาชนคนดีเราก็ด่วนที่สุดเหมือนกันในการต้านสิ่งที่ชั่วใช่ไหม อ่าในการต้านความชั่วในการส่งเสริมความดีเราก็ด่วนที่สุดเหมือนกัน นะช่วยกันนะด่วนที่สุดเหมือนกันแสดงความเห็นเข้าไปทุกความเห็นเป็นบุญกุศลต่อตนเองต่อประเทศชาติทั้งนั้น เป็นพลังที่เป็นกุศลต่อสังคมต่อประเทศชาติเป็นสิ่งที่สำคัญทุกเสียงมีความสำคัญทั้งนั้น ยิ่งมากเท่าใดเท่าใดยิ่งมีความสำคัญมากเท่านั้นเท่านั้นมันจะไม่ได้เป็นประโยชน์เพียงแค่ต้านคาสิโนเท่านั้น แต่มันจะต้านความชั่วทุกอย่าง ในคนที่มุ่งหมายที่จะทำคาสิโนเพราะมีบางท่านเหมือนกัน ถามว่า เอ๊เวทีชมัยมรุเชษฐ์เรานี่นะเวทีคปทสปปสกองทัพธรรมแล้วก็ประชาชนคนดีที่มารวมกันที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์นี่ตกลงเรามันเป็นยังไงประเด็นทำไมเราทำไมมันเยอะประเด็นไปหมดตกลงประเด็นเราจะเป็นประเด็นไหนกันแน่ ตกลงมันจะเป็นประเด็นไหนกันแน่ว่างั้นนะทำไมประเด็นมันเยอะไปหมดเลยอาจารย์ก็เลยบอกไปว่าคือคนชั่วเขาก็ทำชั่วทุกเรื่องนั่นแหละเขาไม่ทำชั่วเรื่องเดียวหรอกยิ่งชั่วมากยิ่งทำชั่วมากใช่ไหม ชั่วมากเท่าไหร่ก็ทำชั่วหลายเรื่องเท่านั้นเท่านั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นประเด็นของเราก็คือว่าต้านความชั่วทุกประเด็น ที่คนชั่วกำลังทำอยู่ตอนนี้ใช่ไหม ทุกประเด็น ไม่เว้นประเด็นใดประเด็นหนึ่ง ที่คนชั่วเขากำลังทำกันอยู่ตอนนี้ ประเด็นไหนก็ช่างที่เป็นเรื่องชั่วเรื่องเสียหายต่อสังคมประเทศชาติใช่ไหมมันควรจะถนอมไว้ไหมล่ะฮะ มันควรจะถนอมความชั่วไว้ไหมล่ะ ไม่ควรใช่ไหมมันควรกำจัดใช่ไหม เราควรกำจัดนะเราควรต่อต้านเราควรกำจัดไม่ได้ควรเลี้ยงเอาไว้ ประเด็นไหนเราก็ไม่ควรเลี้ยงไว้ทั้งนั้นแหละไม่ควรถนอมไว้ทั้งนั้นแหละแต่ประเด็นชั่วๆเนี่ยนะแล้วคนชั่วเขาก็ทำหลายประเด็นเขาก็ทำทุกประเด็นเราก็ต้านทุกประเด็นและเป้าหมายของเราที่เราต้านกันทุกประเด็นเรามุ่งไปที่ ถึงที่สุดแล้วก็ต้าน พลังอำนาจของคนชั่วใช่ไหม กำจัดพลังอำนาจของคนชั่วให้เขาหมดอำนาจไปหมดพลังหมดอำนาจที่จะทำชั่วให้เขาทำชั่วไม่ได้ดียิ่งกว่านั้นอีกให้เขากลับมาทำดีเลยยิ่งดีใช่ไหม แม้กลับมาทำดีไม่ได้ก็ ทำชั่วไม่ได้ก็เอา <laughs> ทำชั่วไม่ได้ก็เอาทำชั่วน้อยลงก็เอาใช่ไหมทำชั่วน้อยลงก็เอาทำชั่วไม่ได้เลยยิ่งเอาเลยใช่ไหมกลับมาเป็นคนดีเลยยิ่งดีเลยใช่ไหม